ช่วงของประเพณีนะบุญพระเวสสันดร หรือบุญพระเวสนั่นเองนะคะ
โอ้ อาพี่อาอันอันพี่น้องฮุบเมาบ่ฮุบเมาจากนครพนม
อ่อนซอนตอนเราพี่น้องจังหวัดนครพนมด้วย เออ อันนี้เป็นรุ่น original นะอาจารย์
เออมี original
รุ่นผ่าพระ เอาผ่าพระพอใส่แล้วไม่เห็นเป็นชุดผี
ครับอันนี้ผีโขนจากจังหวัดนครพนม
ต้อนรับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมด้วยนะคะ
อ่า อ่านครพนมมันจะอ่านก่อนพี่น้องภูไทยบ้านหุบเมา
เออ
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ถือว่าเป็นเครือข่ายผีที่งดงามทางวัฒนธรรมนะคะ
อุ้ยเห็นแล้วก็ขนลุก
เออเออ
โอ้ยจะเป็นมวลจะเป็นงาม
นี่คือเป็นสีสัน จริงๆนะคะนะถือว่าเป็นสีสันจังหวัดเลยที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันกับเครือข่ายผี
แม่ แม่โย
มาจัดงานยิ่งใหญ่ถือว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ
ตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังรอ
ขบวนผีโขนจังหวัดสกลนคร
ผี ก่อนอันผีโขนพี่น้องจังหวัดสกลนคร
ค่ะ ปัด อ่ะนักนักรำรับเชิญป่ะฮะ
โอ้นักโอ้นักแสดงรับเชิญ
นักแสดงรับเชิญ นักแสดงรับเชิญป่ะฮะ อ่ะไปกันที่จังหวัดสกลนค
อ่า
ร
หน้ากากพี่โขนยินดีต้อนรับพี่โขนจากจังหวัดสกลนคร
ดินแดนผีตาโขนต้อนรับพี่น้องผีโขนจังหวัดสกลนครค่ะ
ผีโขน อ่า อ่าพี่ผีโขนนี่ก็จะอยู่ในบุญมหาชาติบุญพระเวสสันดรเหมือนกัน
ถือว่าเป็นประเพณีเดียวกัน
แมน
นะคะและก็กำเนิดเกิดเป็นอีกหนึ่งผีทางสกลนครนะคะ
อ่าเรา ใช่เรากำลังลุ้นอยู่โอ้โห
งดงามยิ่งใหญ่
มาแล้ว ขบวนเสริงผีโขนบ้านให้ยองบ้านให้ยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
โอ้ ถ้าไม่มางานนี้ก็ไม่รู้ว่ามีประเพณีแบบนี้ด้วยนะถือว่าเป็น Unseen Thailand เลยทีเดียว
แมนโอ้ อายินดีต้อนรับเด้ อ
ป๊าดพี่น้องนี่แหละคนเออเอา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 
เอ อโอ้โอ้พนักเพิ่นเพิ่นดึงไว้พนะ
เออเพิ่นได้ห้อยเสียกเพิ่นได้ห้อยเสียกไว้
อันนี้พี่ แม่ เพิ่นอยู่บ้านให้ยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร
เอ อ ผีโขน จังหวัดสกลนคร เพิ่นก็เพิ่นคือบ้านใหญ่แท้อาจารย์
โอ้ พี่ยานเป็นตายาน
เพิ่นคือบ้านใหญ่เป็นตายานแท้ บ้านไฮยองเนาะ
อ่าบ้านให้ยอง
เออบ้านไฮยองใหญ่ยี่หลีอ่ะ
บ้านให้ยอง อาปอบเปิดต้อนรับผีโขนจากจังหวัดสกลนคร
เออ กลนค ร ก็เป็นวัฒนธรรมนะฮะอีกหนึ่งวัฒนธรรมนะที่เกี่ยวเนื่องกัน
โอ้
ในช่วงบุญพระเวสสันดรค่ะ
เป็นตายานเลย
ไปทางเหนือบ้างอาจารย์
โอ้
จังหวัดเพชรบู
มาแล้วโอ้เพิ่นมองไกลอันพี่น้องกันนี่ละพี่ตาโกจากจังหวัดเพชรบู
รณ์ เออ ผีตาโมน่ารักมากเลยโอ้ตา
น เออพี่ตาโม
บ้าตาตากลมๆนี่บอก
ตาตาใหญ่ตาใหญ่ใหญ่ตาใหญ่ใหญ่
ตาใหญ่ๆ
เออพี่น้องพี่ตาโมอำเภอลม
โอ้ เอกลักษณ์วันจะตาใหญ่ๆ
แมน
บ้านว่าตาสวดนี่ดิ
อันนี้เพิ่นกระโยนลมเกาลมสักเขานี่ล่ะ
บอกไก่กันบอกไก่กัน
เอาบอกไก่บอกไก่พี่ตาโม
สวยมาก
อันนี้ พี่ตาโมจากจังหวัดเพชรบูรณ์เด
เออตาสวดตาโม่ตาใหญ่นี่เนาะ
้อ แมน
โอ้ยอ่อนซ่อน
อ้าวมาแล้วพี่น้องชัยภูมิมาแล้วชัยภูมิ
ผีนี่ว่าผีซุ่ม
ผีซุม
ว้ายไม่อ่อนผีเด็กน้อย
เอ อผีซุมมาแล
ไม่อ่อ้นผีเด็กน้อย
ว เออผีซุมหน่อย
น่ารักมากผีสุ่ม
เออ
คือเอาสุ่มมาทำ
แมน
นะสุ่มน้อยสุ่มใหญ่สุ่มไก่นี่เอง
พี่สมพี่สมเออปรบมือต้อนรับผีสมจากจังหวัดชัยภู
โอ้ยอ่อนซ่อน ผีสุ่มจังหวัดชัยภูมิ
มิ
อ่อนซ่อนพี่น้องผีสุ่ม พี่อ่อนพญามัจจุราช
เออ เออ ข้าขนาด อ่าต่อไป
งดงามมากเลยทีเดียวค่ะ
คุณกระติบจากจังหวัดมหาสารคา
มหาสารคา
ม
ม
โอ้นี่มาแล้วคุณกระติบนะ
อ้าว หุ่นกันเตรียมเต้นได้ด้วยเออเออเออ
โอ้มีหุ่นใจนะพร้อม
ก็จะเป็นการเชิดหุ่นเนาะ
อ่าอ่า จ้าในช่วงบุญนมัสการพระธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม
สุดยอดเลยค่ะ โอ้ยอ่อนใจพี่น้องเพิ่งเคยเห็น ใกล้ๆก็งานนี้สวยงามมากป้าดมาหัดจับมือคนพร้อมคนอ่ะ
โอ้ หุ่นบักใหญ่ โอ้ ผลพร้อมผลพร้อม
โอ้
โอ้
เอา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 
ไอ้มาแล้วอ่าหุ่นกระติบจากจังหวัดมหาสารคาม
สวยมาก ยินดีต้อนรับ
อ้าวยินดีต้อนรับ
เอาสู้ซกมาดิสู้ซกมาดิ
เออนี่ยังไปชูโซกป่ะโอ้ชูโซกชูโซก
เอาสู้ซกเอา เอาเอาเอาไอหนุมานไอหนุมาน
เออ
ใครบางหมอแคนใครบางหมอแคน
โอ้นี่หมอแฟน โอ้นี่
ใครบางหมอแคน ต้อนรับนะหุ่น หุ่นกระติบนะจากจังหวัดมหาสารคา
โอ้ อันนี้หุ่นกระติบหุ่นกระติบกับมหาสารคาม
ม สวยมาก
อันนี้เพื่อนก็จะเล่นในบุญนมัสการพระธาตุนาดูน
สุดยอดจริงๆเลยทีเดียวค่ะเป็น Unseen Thailand เลยทีเดียว ยินดีด้วยที่มาร่วมกิจกรรมกับสีสันเมือง้เลยนะคะ
โอ
จากสารคามเขาจะไปกาลอันขอนแก่นอาจารย์ขอนแก่น
อันนั้นน่ะ หุ่นเสียงหุ่น
ไปเชียงยืนหุ่นเชียงยืน
หุ่นเสียงยืน เออ
จังหวัดขอนแก่น
แมนกับเทศบาลตำบลบ้านคอ อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น
โอ้ ทำเพิ่นเฮ็ดดีอ่ะ สุดยอดมากเลยทีเดียวสวยงามมาก
อ่าเสียงยืนนี่เนาะ
ยินดีต้อนรับพี่น้องเชียงยืนนะคะ
สื่อความดีงามสื่อความดีงามรอบรู้อุดมสมบูรณ์
ค่ะ อุ้ยอ่อนซ่อน
อายุยืน
สุดยอด
จังเอิญมาเสี่ยงยืน
อ๋อ
อายุยืนยาวนาน
จากเสียงจอยอายุยืนสิบ่
แมน อันนี้นะ
ก็คือส่วนใหญ่แล้วคนที่อยู่ในหุ่นนี่คือเป็นเสียงเหมือนอาจารย์
อันนายกเทศบาลบ้านคอเนี่ยนายกพง
เออต้อนรับทุกท่านอ่า
หุ่น หุ่นเสียงยืนจังหวัดขอนแก่น
อุ้ยอ่อนซ่านหุ่น
โอ้ยขาขนาด
หุ่นเสียง
อ่า